สวัสดีครับ สนใจรถแบบผ่อน คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยทรงนิยม หนึ่ง คันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ Honda Jazz นะครับ เป็นตัว ห้า ประตูนะครับ หนึ่งจุดห้า ออโต้เครื่อง VTEC ปี สองพันเจ็ด นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยครับ ลองโทรเจรจาสอบถามปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยครับ ผ่อนได้นะครับ คันนี้เดือนละประมาณ สี่พัน นะครับ ให้ หก ปีนะครับ ผ่อนชิวๆเน้นใช้งานสบายๆครับ ตัวนี้อึดทนใช้งานง่าย ทรงสวยดูแลดี ใช้อย่างดีครับสำหรับเจ้าของเดิม นี่นะครับ ใครจะสดก็ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ กับรถปี สองพันเจ็ด เน้นผ่อนก็ สี่พัน บาทโดยประมาณนะครับ ขึ้นกับเครดิตสมาชิกนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติม สำหรับสมาชิกที่เน้นหารถแบบผ่อนชอบทรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันเจ็ด นะครับ ก็ขึ้นเต็นท์ไปแล้วเขาก็จัดไฟแนนซ์ให้สมาชิกได้นะครับ ลองปรึกษาเครดิตดูนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ดันได้ทุกเคสนะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตสมาชิกแล้วครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เช็คให้ทุกระบบใช้งานได้ทันที ภายในใหม่มากครับ คันนี้ใช้งานไปแล้วโดยประมาณนะครับ สองแสน กิโลเมตรนะครับ เป็นไมล์แท้นะครับ การันตีสภาพและการันตีไมล์ครับ ไม่ใช่รถน้ำท่วมจมน้ำหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้ก็รับสภาพและเช็คดูให้เรียบร้อยครับ เอาไปใช้งานได้ทันทีนะครับ ภายในก็เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเป็นเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับ แอร์ออโต้เย็นทั่วถึง แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ หาไว้ใช้งานคุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า ให้สมาชิกตัดสินใจนะครับ ผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ ถูกแพงสมาชิกตัดสินใจได้เลยครับ มีรถให้เลือกให้ชมเยอะ สำหรับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นทรงนิยมแล้วก็ใช้กันง่ายใช้คล่องดูแลสบายครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ อยู่ที่บางใหญ่นนทบุรี เน้นโทรเจรจานะครับ กดคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของลิงก์ไลน์หรือโทรศัพท์ แม้กระทั่งจะเข้าไปดูผลงาน
เข้าไปศึกษาเรื่องราวการซ่อมบำรุงการดูแลอะไหล่ที่ไหนมี
ในช่อง YouTube ก็ได้นะครับ หรือ ในแฟนเพจก็มีนะครับลองกด
ช่างที่ไหนเก่งนะครับก็จะได้เตรียมความพร้อม
คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ ก็จะมีรายละเอียดมีลิงก์ขึ้นมานะครับ
สำหรับรถมือสอง ก็จะได้
สำหรับคันนี้นะครับสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ
ใช้ได้อย่างสบายใจอุ่นใจดูแลรักษาในราคาที่เบาๆประหยัดนะครับ
ก็เช็คให้ทุกระบบแล้วครับ ใช้งานได้ทันที
โดยรวมนะครับคันนี้สวยสมบูรณ์พร้อมใช้
ใครที่กำลังหารถใช้งานแบบผ่อนเน้นชิลๆใช้สบายๆ
ไม่มีอะไรที่ต้องเก็บทำเก็บซ่อมหรือรื้อทำนะครับเป็นรถที่ใหม่มากครับ
ก็ลองชมคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ
ปีสองพันสิบหก นะครับโทร
ผ่อนโดยประมาณนะครับ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ให้ หก ปีนะครับ สมาชิกสนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ ออกได้ทุกอาชีพดันทุกเคสนะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้ยังสบายๆเลยครับ คันนี้ลองชมลองเช็คดูได้ครับ สวยสมบูรณ์ เน้นให้โทรเจรจาปรึกษานะครับ สำหรับการจัดไฟแนนซ์คันนี้สวยครับ